ตอนนี้อยู่นนทบุรีบรรยากาศบ้านสวนครับ ชมบรรยากาศบ้านสวนนะ สูบน้ำเข้าบ่อ อันนี้เป็นคลอง นี่เป็นคลอง นี่นะครับ เดินแล้วก็เดินเลาะคลองนะครับ เดินเลาะคลองไปหาอะไร สุขกายสบายใจกันครับ นี่นะ ซ้ายขวาซ้ายขวา
อืม
อืมมะขาม มะขามอ่อนเอ้ยไม่อ่อนแล้วเนี่ย ไง คุณหญิงไหนดูกล้องนี้ อืมอืมอืมสะบัดต่อไม่ร้อนแล้วนะ
เนี่ยอ่อน
นี่ต้นไผ่ โอ้สวยสวย ไปเดี๋ยวไปถ่ายตรงนู้นให้ดูใหม่อีก อะไร ไม้ไผ่คดอะ เอาบ้องเหรอ
ตรงนี้มันตาย
ไหน เนี่ย
<laughs>
เป็นไงครับบรรยากาศฟินฟิน เดี๋ยวไปถ่ายตรงนู้นให้ดูแล้วกัน